สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับกระต่ายพระเครื่องนะคะ มีพระเครื่องพระบ้านๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ส่งฟรีให้ทุกรายการเลยนะคะ อันนี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสอง นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะคะ เป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ พระเจ้าห้าพระองค์หลวงพ่อเงินส่องให้ดูกันชัดๆนะคะ ส่องให้ดูกันชัดๆช้าๆนะคะ เป็นพระเจ้าห้าพระองค์หลวงพ่อเงิน แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ให้ดูด้านหลังนะคะ ให้ดูด้านหลังนะคะ องค์ละสามร้อยบาทค่ะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ องค์ที่หนึ่ง พระเจ้าห้าพระองค์นะคะ ต่อไปองค์ที่สอง องค์ที่สอง เป็นพระลีลานะคะ เม็ดขนุน เป็นพระลีลาเม็ดขนุนแบบนี้นะคะ มาส่องให้ดูเนื้อกันนะคะ มาส่องให้ดูเนื้อกันนะคะ เนื้อแบบนี้เลยนะคะ องค์ละสามร้อยบาท องค์ละสามร้อยบาทนะคะ เนื้อแบบนี้เลย ดูให้ชอบใจนะคะ ถ้ารูปภาพไม่ชัดเจนยังไง แอดไลน์หา น้องได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นรายการที่สองนะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สาม ต่อไปรายการที่สาม อันนี้ องค์นี้เหมือนพระผงสุพรรณหรือนางพญานี่แหละค่ะ อ่า เป็นรายการที่สามนะคะ เป็นรายการที่สามนะคะ ส่องให้ดูเนื้อ ให้ดูเนื้อ ให้ดู รอยความเก่านะคะ กันชัดๆเลย อันนี้เป็นรายการที่สามนะคะ เป็นรายการที่สามนะคะ นี่นะคะ สามร้อยบาท องค์ละสามร้อยบาทนะคะ องค์ละสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่สี่นะคะ ต่อไปรายการที่สี่ องค์นี้เป็นพระนางพญานะคะ เป็นพระนางพญาเนื้อแบบนี้เลยนะคะ ส่องให้ดู ส่องให้ดูกันชัดๆนะคะ ส่องให้ดูกันชัดๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย ดูความเก่าความสวยของเนื้อนะคะ ดูความเก่าความสวยของเนื้อนะคะ องค์ละสามร้อยบาท องค์ละสามร้อยบาทนะคะ พิเศษเลยพี่ พิเศษเลยนะคะ ปิดสององค์ ห้าร้อยบาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ องค์ที่สี่ ต่อไปองค์ที่ห้า ทุกรายการเลยนะพี่นะ ทุกรายการเลยนะคะ ปิดสององค์ จ่ายแค่ห้าร้อยบาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางค่ะ อันนี้เป็นองค์ที่ห้านะคะ เป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรนะคะ สมเด็จหลวงพ่อแพร ให้ดู ให้ดูความสวยนะคะ ผิวเนื้อนี้สวยมากเลยนะคะ สีนี้ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อแพรแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อแพรแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ องค์ละสามร้อยบาท รายการที่ห้านะคะ องค์นี้ องค์นี้รายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่หก ต่อไปรายการที่หก เอาเป็นสมเด็จเหมือนกันนะคะ สมเด็จหลวงปู่ศิลานะคะ สมเด็จหลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้รายการที่หกนะคะ ส่องให้ดูเนื้อนะคะ ดูเนื้อ ดูมวลสารขององค์พระผงสมเด็จหลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้ ยันอักขระยันชัดเจนนะคะพี่ อักขระยันชัดเจนนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ รายการที่หกนะคะ รายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ด ต่อไปรายการที่เจ็ด เป็นเหรียญ เป็นเหรียญ เป็น เขาเรียกว่า เป็นพระผงหลวงปู่มหาศิลานะคะ รุ่นดวงเศรษฐีนะคะ อันนี้ส่องให้ดูหน้านะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ เนื้อสวยๆขาวๆแบบนี้นะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ องค์ละสามร้อยบาท องค์ละสามร้อยบาท พิเศษ อี พี นี้นะคะ ปิดสององค์ลดให้พิเศษ ห้าร้อยบาทนะคะ ลดให้พิเศษ ห้าร้อยบาทนะคะ สององค์นะคะ องค์ที่เจ็ดนะคะ ต่อไปองค์ที่แปด องค์ที่แปดจะเป็นอีกเนื้อหนึ่งนะคะ องค์ที่แปดจะเป็นอีกเนื้อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวส่องให้ดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวส่องให้ดูใกล้ๆนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ หลวงปู่มหาศิลา อันนี้เป็นองค์ที่แปดนะคะ ถ้าถูกใจยังไงหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะ สามารถแอดไลน์มาหาน้องได้เลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่แปดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าเรายังอยู่กับรุ่นเดิมนะคะ แต่จะเป็นคนละเนื้อกันนะคะ จะเป็นคนละเนื้อกันนะคะ ส่องให้ดู ส่องให้ดูหน้าพระท่านกันชัดๆนะคะ ส่องให้ดูนะหน้าพระกันชัดๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆคมๆแบบนี้เลย หลวงปู่มหาศิลานะคะ รายการที่เก้า รายการที่เก้านะคะ สวยๆคมๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่เก้าค่ะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเป็นเป็นพระผงแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อพระผงหลวงปู่มหาศิลานะคะ ส่องให้ดูหน้าท่านนะคะ ส่องให้ดูหน้าท่านกันชัดๆนะคะ นี่นะ พี่ดูหน้านะคะ ผิว ผิวชัดมากเลยนะคะ อักขระยันต์ตัวหนังสือชัดเจนทุกตัวนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ อันนี้รายการที่สิบนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ รายการที่สิบ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ด เรามาดูเนื้อพระสมเด็จกันบ้างนะคะ เรามาดูเนื้อพระสมเด็จกันบ้างนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆชอบไหม เก่าๆแบบนี้พี่ๆชอบไหมคะ ลองดูเนื้อกันได้เลยนะคะ ให้ดู ให้ดูทุก ทุกมุมเลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จแบบนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จแบบนี้นะคะ อันนี้เนื้อสวยมากเลยนะคะ องค์นี้เนื้อสวยมากเลยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสอง เป็นพระสมเด็จอยู่ในกรอบแบบนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จอยู่ในกรอบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาส่องเนื้อให้ดูใกล้ๆกันนะคะ มาส่องเนื้อพระสมเด็จให้ดูใกล้ๆกันนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูรอยแตกลายงานะคะ ให้ดูคราบความเก่าของเนื้อพระนะคะ ให้ดูคราบความเก่าของเนื้อพระนะคะ องค์นี้องค์ที่สิบสองนะคะ มาดูด้านหลังกันนะคะ มาดูด้านหลังกันนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลัง ให้ดูชัดๆทีละมุมนะคะ อันนี้รายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสาม เรายังมาอยู่กันที่พระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จใส่กรอบนะคะ รายการที่สิบสาม เป็นองค์นี้ละกันนะคะ เป็นองค์นี้ละกันนะคะ ด้านหลังมีปั๊มตา ด้านหลังมีปั๊มตาแบบนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวส่องให้ดู เดี๋ยวส่องให้ดูความคมชัดขององค์พระสมเด็จกันนะคะ ส่องให้ดูความคมชัดขององค์พระสมเด็จกันนะคะ นี่เลยนะคะ มีคราบลงรักปิดทองนะคะ มีคราบลงรักปิดทอง มีการปิดทองไว้นะคะนี่นะ แต่ก็หลุดลอกตามการใช้งานนะคะ แต่ก็หลุดลอกตามการใช้งานของเจ้าของเดิมนะคะ อันนี้รายการที่สิบสอง เอ้ย สิบสาม ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่สิบสามนะคะ สมเด็จองค์ที่สิบสามนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ ถ้าภาพไม่ชัดเจนยังไง ขอภาพเพิ่มเติมน้องมาได้นะคะ ขอภาพเพิ่มเติมน้องมาได้นะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพระสมเด็จอยู่นะคะ ยังเป็นพระสมเด็จอยู่นะคะ เดี๋ยวมาส่องเนื้อให้ดูกันนะคะ รายการที่สิบสี่ ส่องเนื้อพระให้ดูกันชัดๆ ช้าๆเลยนะคะ ผิวสวยๆแบบนี้นะคะ รายการที่สิบสี่ ผิวสวยๆแบบนี้รายการที่สิบสี่นะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ อันนี้รายการที่สิบสี่นะ องค์ละสองร้อยบาทนะคะ องค์ละ ไม่ใช่สิ องค์ละสามร้อยบาทค่ะ องค์ละสามร้อยบาท ถ้าปิดสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ คะได้ทุกองค์เลยนะคะ คะได้ทุกองค์เลยนะคะ พระสมเด็จคู่กับหลวงปู่ศิลาก็ได้นะคะ ห้าร้อยบาท สององค์นะคะ ยกตัวอย่างนะคะพี่ อ่า อันนี้เรามาส่องกันที่องค์ที่สิบห้านะคะ ให้ดูคราบความเก่าตรงเนื้อฐานนี้นะคะ ให้ดูคราบความเก่านะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ มี มีรอยเหมือนปิดทองไว้นะคะพี่ มีรอยเหมือนปิดทองไว้นะคะ อันนี้เป็นองค์ที่สิบห้านะคะ อันนี้เป็นองค์ที่สิบห้านะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ อันนี้รายการที่สิบห้า ต่อไปรายการที่สิบหก ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ เป็นพระสมเด็จแบบนี้นะคะ เป็นองค์พระสมเด็จแบบนี้ มีกรอบมาพร้อมใช้งานเลยนะคะ อันนี้ให้ดูเนื้อผิว ให้ดูความเก่า ให้ดูเนื้อมวลสารนะคะ อันนี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ เป็นรายการที่สิบหก องค์พระสมเด็จแบบนี้เลยนะคะ องค์พระสมเด็จแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบหกนะ ให้ดูด้านหลังด้วยนะคะ ให้ดูให้ชมด้านหลังด้วยนะคะ แอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าถูกใจแอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ รายการที่สิบหก ต่อไปรายการที่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ด เป็นคุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นคุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะ ส่องให้ดูเนื้อคุณแผนกันนะคะ มาส่องให้ดูเนื้อคุณแผนใกล้ๆกันนะคะ มี มีความเก่าความสวยนะคะ มีความเก่าความสวยยังคมชัดอยู่นะคะ ยังคมชัดเห็นหน้าคุณแผนอยู่นะคะ องค์นี้ ด้านหลัง ด้านหลังมี เขาเรียกว่าหน้ากากใช่ไหมคะ หน้ากากหลวงปู่ทิมนะคะ ปั๊มลงติดไปกับองค์พระท่านเลยนะคะ องค์พระเนื้อผงนะคะใช่ไหม องค์พระเนื้อผงท่านแบบนี้เลยนะคะ ส่องให้ดูภาพความเก่าขององค์พระนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ องค์ที่อันนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปด อันนี้น่าจะเป็นเหมือนพระผงสุพรรณนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นพระนางพญานะคะพี่ ลองดูนะคะ ลองช่วยน้องดูนะคะ น้องก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ พอพอรู้บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่นะ องค์นี้นะคะ ขอสามร้อยบาทนะคะ ขอสามร้อยบาท ปิดคู่กับองค์อื่น คิดแค่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ ปิดคู่กับองค์อื่น ปิดคิดแค่ห้าร้อยบาท โปรโมชั่นพิเศษยามเช้านะคะ โปรโมชั่นพิเศษยามเช้านะคะพี่ อันนี้เป็นเขาเรียกว่า พระพุทธ พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าใช่ไหมคะ น้องไม่มั่นใจนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องให้ดูกันดีกว่านะคะพี่ เรามาส่องให้ดูกันดีกว่านะคะ มาดูแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูขอบ ขอบเหรียญค่อนข้างหนาอยู่นะคะ ขอบเหรียญค่อนข้างหนาอยู่เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังอักขระยันต์ชัดเจนทุกตัวนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะพี่ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ อันนี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นหลวงพ่อครูบาศรีวิชัยนะคะ เป็นครูบาศรีวิชัย เป็นเหรียญแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญแบบนี้นะคะ ครูบาศรีวิชัย องค์ละสามร้อยบาทนะคะ องค์ละสามร้อยบาท ปิดคู่สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ ราคาพิเศษเลยนะคะสำหรับเช้านี้ ราคาพิเศษเลยนะคะสำหรับเช้านี้นะ นี่นะคะ ให้ดูความเก่าของเนื้อเหรียญนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ อันนี้รายการที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นหลวงพ่อสุด หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ วันนี้ได้มาสองเหรียญนะคะ วันนี้ได้มาสองเหรียญแบบนี้นะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ อันนี้เป็น เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะ วัดกาหลงนะคะ หน้าหลวงพ่อคมชัดเจนแบบนี้นะคะ ดูความสวยของเนื้อเหรียญนี้นะคะ ดูความสวยของเนื้อเหรียญนี้นะคะ องค์ละสามร้อยบาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ อันนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นหลวง เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวส่องด้านหน้าด้านหลังให้ดูกันนะคะ นี่นะคะ ส่องให้ดูกันนะคะ ทุกมุมมองเลยนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ เดี๋ยวน้องมาส่องด้านหลังให้ด้วยนะคะ รุ่นมาตาปิตุภูมินะคะอ่าสวยๆแบบนี้เลย ตัวอักขระยันต์ชัดเจนนะคะ ตัวอักขระยันต์ชัดเจนนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง สำหรับ อี พี นี้ก็ลงครบทั้ง ยี่สิบสอง รายการนะคะ ยังไงฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องจะหาพระบ้านๆมาแบ่งปันราคาเบาๆแบบนี้ให้กับพี่ๆอีกนะคะ สวัสดีค่ะ